สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราก็จะพาเข้าสวนมาดูแลต้นฝรั่งให้ต้นเขียวงามแล้วก็โตเร็วในช่วงหน้าฝนกันค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็มาบำรุงแล้วก็ดูแลต้นฝรั่งของเรานะคะ ก่อนที่เราจะบำรุงต้นให้เขา เราก็จะมาพรวนดินรอบๆโคนต้นเขาก่อนค่ะ เศษหญ้าเศษวัชพืชที่เราปิดคลุมหนาทึบในช่วงหน้าร้อนค่ะ หน้าฝนแบบนี้เราก็จะต้องมาพรวนดินออกให้เขาโปร่งนะคะ หญ้าที่ปิดหนาๆแบบนี้เราก็มาพรวนดินให้เขาโปร่งเลยค่ะ แล้วก็จะพรวนดินแบบหลังเต่าค่ะ เป็นการยกโคกขึ้นมาค่ะ การพรวนดินแบบนี้ก็เป็นการช่วยระบายน้ำได้ดีในช่วงหน้าฝนค่ะ โคนต้นเขาก็จะได้ไม่เกิดน้ำขังแฉะจนเกินไปค่ะ เศษหญ้าเศษฟางนะคะ เราก็จะเกลี่ยไว้นอกทรงพุ่มพอค่ะ เพื่อไม่ให้เขาจับตัวหนาแน่นแล้วก็เกิดเชื้อราที่โคนต้นนะคะ ค่ะ เมื่อเราพรวนดินเสร็จแล้ว เราก็จะนำปุ๋ยมาโรยรอบโคนต้นเขาได้แล้วค่ะ ปุ๋ยที่เราจะนำมาใส่ในวันนี้ เราก็เลือกเป็นปุ๋ยสูตรเสมอค่ะ อัตราการใช้ของเราต้นขนาดนี้ เราก็จะใช้ประมาณ 1-2 ช้อนแกงค่ะ ก็ช่วยบำรุงต้น บำรุงใบให้เขียวงามแล้วก็โตเร็วค่ะ ตัวนี้ก็เป็นปูนขาวค่ะ ปูนขาวก็จะมาช่วยปรับสภาพดิน ฆ่าเชื้อราในหน้าฝนค่ะ แล้วก็ยังช่วยให้ดินระบายน้ำได้ดีด้วยค่ะ ทำให้ดินร่วนซุยด้วยนะคะ ค่ะ ในช่วงหน้าฝนแบบนี้ โรคที่ต้องระวังก็จะมีพวกเพลี้ยแป้งค่ะ ที่จะคอยมาเกาะต้นเขานะคะ เราควรที่จะทำให้ต้นเขาโปร่งค่ะ และอีกอย่างหนึ่งเราก็จะต้องมาคอยกำจัดมดค่ะ มดก็จะเป็นตัวขนเพลี้ยแป้งขึ้นมาบนต้นฝรั่งค่ะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะต้องหาสูตรสมุนไพรมาไล่ตัวแมลงให้กับต้นฝรั่งกันค่ะ การปลูกต้นฝรั่งใหม่ๆ เราก็ต้องควรที่จะมาสังเกตแล้วก็คอยดูแลค่ะ ไม่งั้นต้นฝรั่งของเราก็จะเกิดโรคแล้วก็เกิดตัวแมลงกัดกินแล้วก็อาจจะตายได้ในช่วง วัยต้นเล็กๆนะคะ ค่ะ และวันนี้ก็เป็นการบำรุงต้นฝรั่งของเราให้ต้นเจริญเติบโตได้เร็ว เป็นการสะสมอาหารให้ต้นออกผลไวๆด้วยค่ะ